สวัสดีครับยูโรป้าลีกนัดที่สองของสเปอร์นะครับจะเตะคืนวันพฤหัสนี้มาเร็วขึ้นหน่อยนะครับ ห้าทุ่มสี่สิบห้า ไปเยือนเฟเรนซ์วารอสนะครับ อืม อืมทีมอะไร เราแทบจะไม่รู้จักพวกเขาเลยนะครับวันนี้มาเช็คความพร้อมกันสักนิดนึงว่าสเปอร์พร้อมแค่ไหนกับการที่จะไปเยือนดินแดนฮังการีในครั้งนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเอาละมาพูดคุย preview กันนะครับสำหรับยูโรป้าลีกครับหลังจากที่ในการเปิดหัวรายการนี้นะครับสเปอร์ก็ทำได้ดีนะในการเล่นกับคาราบักนะฮะแม้ว่าจะมี สิบ คนก็ตามแต่ก็เอาชนะได้ สาม ประตูต่อศูนย์ขณะที่เฟเรนซ์วารอสนะครับทีมจากฮังการีครับในนัดแรกเนี่ยแพ้อันเดอร์เลชมา หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับแต่ว่าผลงานในลีกของพวกเขานะต้องบอกว่าดีเลยนะครับเป็นจ่าฝูงจ่าฝูงอีกแล้วนะฮะเพราะว่าคราวที่แล้วเจอคาราบักเนี่ยก็จ่าฝูงเหมือนกันคราวนี้มาเจอจ่าฝูงของฮังการีกันบ้างเล่นหกนัดสถิติสุดยอดครับชนะรวดนะฮะแล้วก็ยิงได้สิบสองประตูเสียเพียงแค่สองประตูเท่านั้นถือว่าไร้เทียมทานมากในลีกแต่ว่าสำหรับในระดับยุโรปแล้วต้องพิสูจน์ตัวเองเหมือนกันนะครับสำหรับเฟเรนซ์วารอสฮะทีมนี้อาจจะไม่คุ้นหูคนไทยเท่าไหร่นะครับแล้วก็เชื่อว่าน้อยคนเนี่ยที่จะติดตามฟุตบอลฮังการีนะเคยดูฟุตบอลฮังการีเนี่ยคงจะแบบน้อยหรือแทบไม่มีเลยนะครับแต่ว่าสำหรับผู้เล่นของพวกเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะพร้อมสำหรับสเปอร์ทีมเยือนนะครับคนที่บาดเจ็บนะฮะมีวิลสันโอโดแบร์นะครับริชาริสัน แล้วก็รวมไปถึงคนที่ต้องรอเช็คความฟิตอย่างซอนนึงมินแล้วก็อูโดกี้ด้วยนะครับอูโดกี้นี่เจ็บในเกมกับแมนยูนะฮะในช่วงพักครึ่งก็ถูกเปลี่ยนออกไปเลยนะครับก็ ถือว่า น่าจะไม่มีผลเท่าไหร่เพราะว่า นายแอนก็คงจะเตรียม rotation อยู่แล้วเหมือนกันนะครับในขณะที่คนที่ถูกแบนนะครับเพราะว่าโดนไล่ออกจากนัดที่แล้วก็คือดรากูซินตามข่าวเนี่ยก็จะโดนแบนเพียงแค่หนึ่งนัดในเกมยุโรปนะครับไม่เกี่ยวกับพรีเมียร์ลีกนะฮะก็จะไม่มีตัวเขาในนัดนี้นะครับ ส่วนติโมแวร์เนอร์ที่ทัวร์ลงโดนทัวร์ลงนะครับในเกมที่เจอกับแมนยูหลุดเดี่ยวไปสองครั้งแต่ทำประตูไม่ได้เลยนะครับแล้วก็การเล่นกับเพื่อนยังดูแบบขาดขาดเกินเกินอยู่เนี่ยเกมนี้ก็น่าจะถูกให้โอกาสนะครับแล้วก็ส่งลงสนามอีกครั้งหนึ่งเป็นตัวจริงนะครับโดย สิบเอ็ด ผู้เล่นนะครับที่ Sportsmo คาดออกมานะครับก็น่าจะเป็นตามนี้นะครับซึ่งก็ตรงกับความคิดเห็นของผมเลยนะฮะตรงใจผมเหมือนกันว่าก็น่าจะจัดประมาณนี้นะครับผู้รักษาประตูวิคาริโอครับแบ็คขวาแบ็คซ้ายนี่ต้องเปลี่ยนนะฮะมาเป็นอาชิเกล แล้วก็ซ้ายหนึ่งก็เป็นเบนเดวิสเซนเตอร์เนี่ยเมื่อดากูซิน นะครับลงสนามไม่ได้ก็คงจะต้องใช้โรเมโรลงมาเล่นคู่กับฟานเดอร์เฟนนะครับกองกลางน่าจะเปลี่ยนทั้งสามคนนะฮะโดยให้ซากับบิซูมาคุมเกมแล้วมีเบิร์กวาวทำเกมรุกนะครับเบิร์กวาวเนี่ยได้เล่นน้อยนิดเหลือเกินในเกม ยุโรปนัดแรกนะครับเพราะว่าต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนแท็กติกนะฮะก็ต้องถอดเขาออกนะครับหลังจากที่ดากุซินโดนใบแดงนะครับ ส่วนแผงหน้านี่มาเต็มนะฮะเบรนแดนจอห์นสันเนี่ย drop ไม่ได้เลยเพราะว่ากำลังมั่นใจรวมถึงโซลันเก้ด้วยนะครับสี่ประตูกับสามประตูตามลำดับนะฮะยิงติดต่อกันในช่วงหลังนะครับโดยมีติโมแวร์เนอร์เล่นทางด้านซ้ายติโมแวร์เนอร์ก็คงจะต้องต้องเอาแล้วนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าซอนฮึงมินกลับมาเขาก็ต้องถูกส่งไปเป็นตัวสำรองเหมือนเดิมนะครับหรือแม้แต่วิลสันโอโดแบร์ถ้ากลับมาแวร์เนอร์ก็ต้องเป็นตัวสำรองของสำรองอีกทีเพราะฉะนั้นเขาจะคว้าโอกาสในการพิสูจน์ตัวเอง จากเกมนี้แหละครับจะทำได้หรือไม่ต้องมาลุ้นกันแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสดีของเขาด้วยนะเจอกับเฟเรนวารอสซึ่งในความคิดผมแล้วเนี่ย น่าจะเป็นทีมที่ อ่อนที่สุดในในบรรดาแปดทีมที่เราเจออ่ะก็ต้องพูดกันขนาดนั้นเลยนะครับแต่ว่าด้วยความไม่ประมาทเนาะก็ นายแอนก็คงจะจัดชุดนี้ที่ถือว่า rotation น้อยนะครับถ้าหากว่าดูจาก สิบเอ็ด ผู้เล่นที่คาดการณ์ออกมาเนี่ยถือว่า rotation น้อยมากแล้วเพราะฉะนั้นก็น่าจะบุกไปชนะ เฟเรนวารอสได้ในเกมนี้เป็นชัยชนะสองนัดติดนะฮะทำให้เรามีหกแต้มแล้วก็หายใจได้คล่องขึ้นในฟุตบอลยุโรปเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเกมนี้ลองคอมเมนต์มาดูสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะไปถึงคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ที่ในคลิปที่แล้วนะครับที่ผมคุยเอาไว้หลังเกมที่บุกไปถล่มแมนยู สามศูนย์ เนี่ยนะครับก็มีหลายๆคนส่งข้อความความคิดเห็นกันเข้ามานะครับก็จะเลือกตอบเป็นบางข้อความนะครับต้องขออภัยด้วยถ้าหากว่าไม่ได้ตอบข้อความของใครหลายคนนะครับคุณลมนะครับบอกว่าขอให้เข้าฝักเข้าฟอร์มกันทุกคนนะครับเล่นดีแบบนี้เก็บ clean sheet แบบนี้ไปเรื่อยๆบอกแล้วสามแต้มเน้นๆหมูหมูนะครับอ่าถ้า นะผลการแข่งขันออกมาแบบนี้ก็ได้ยิ้มกันนะครับคุณประจำบอกว่าฟันเดอร์เฟนลากอร่อยจริงๆนี่สุดยอดจริงๆนะฮะนี่บางคนถึงขนาดว่าอยากจะให้เขาเนี่ยขยับขึ้นมาเล่น สูงขึ้นอีกด้วยซ้ำไปนะครับเมื่อเล่นเกมรุกดีขนาดนี้นะคุณสุทธิพงศ์เนี่ยบอกว่าเราเก่งหรือผีแดงเล่นแย่เองต้องบอกว่าเราเก่งเก่งจนผีแดงดูแย่นะครับอันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับคุณนาโอมินะครับบอกว่าดันสูงเช็คล้ำหน้าค่อนข้างเสี่ยงนะกองหลังต้องไวมากๆถึงจะเล่นแผนนี้ได้ก็เป็นสิ่งที่เราเป็นห่วงในทุกๆนัดที่ลงสนามอยู่แล้วนะครับแฟนๆสเปอร์ก็คงจะเห็นว่าเราดันไปสูงขนาดนี้ซึ่งนักเตะก็ต้องปรับสภาพกันให้ได้นะฮะถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยอย่างที่ว่ากันซึ่งนะแอนเนี่ยเขาก็แบบยอมแลกยอมแลกเพื่อที่จะเล่นแบบนี้ให้ให้มีเกมรุกที่ต่อเนื่องนะครับสร้างสรรค์โอกาสได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง คุณแม็กพ่อยไปล้างจานบอกว่านัดนี้ดีมากครับคูลูแปดปอด นี่คือที่สุดครับแมดิสันก็อันตรายเฟนเฟนฟันเดอร์เฟนช่วยทีมได้เยอะมากสเปนก็ไม่ได้แย่ส่วนนัดนี้มองว่าจุดบอดคือแวร์เนอร์ฝืดมากมีจังหวะหลายครั้งแต่ทำไม่ได้สักทีถ้าไม่นับเรื่องดักบอลริมเส้นช่วยทีมได้นิดหน่อยคือไม่มีอะไรดีเลยนอกจากความเร็วอันนี้ต้องปรับเยอะเลยนะครับสำหรับแวร์เนอร์เนี่ยนะฮะคนอื่นๆที่คุณว่ามาก็เห็นด้วยเลยนะครับยอดเยี่ยมทุกคน คุณคิงนะครับบอกว่าคนที่ดูเกมตลอดจะรู้เลยว่าควรมี ห้าถึงหก ลูกเจมี่ระดับก็บอกนะครับว่าควรจะมีถึงหกลูกถ้ามีซอนเนืองมินนะครับแต่ว่า เราจะไปพึ่งซอนเนืองมินอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าฤดูกาลนี้เขาอาจจะต้อง พักเยอะกว่าฤดูกาลที่แล้วนะเพราะว่าอายุก็เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คงจะต้องมาหวังพึ่งนักเตะที่ที่มีอยู่ที่เหลือเนี่ยนะครับทำยังไงถึงจะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นสกอร์ได้มากกว่านี้นะครับคุณเลตันเจครับบอกว่าเสียดายจริงที่น่าจะยิงได้เยอะเพราะผีเหลือสิบคนแต่ดีใจมากชนะกี่ลูกก็ขอให้ชนะเถอะเชียร์ต่อไปให้ชนะอีกอันดับพุ่งแน่ๆคะแนนไม่ห่างกันมากถ้าชนะได้อีกครับผมก็หวังอย่างนั้นนะครับน้องมินมินครับบอกว่านั่งดูทั้งเกมทุกตำแหน่งเล่นดีหมดถ้าแวร์เนอร์คมพอน่าจะ สี่ห้าศูนย์ เปิดแลกกันสนุกมากค่ะสเปอร์สุดยอดผมก็หวังว่าเขาจะมีจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดในคลิปที่แล้วเลยว่า ผู้ร้ายกลายเป็นพระเอกเนี่ยหลายคนนะทั้งแบรนดอนจอห์นสันนี่คือเป็นตัวอย่างที่ชัดมากๆของทีมเรานะครับเคยหมดกำลังใจท้อจนปิด ไอ จี ปิดโซเชียลนะฮะเพราะว่าทัวร์ไปลงไปด่าเขาเนี่ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยิงได้สี่ประตูติด นะฮะในสี่เกมหลังสุดก็เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่ามันไม่มีอะไร เกินความพยายามของเรานะครับคุณ เอฟ จี เอฟ จี ครับบอกว่า แมนยูเล่นไม่ดี ไล่ ไม่ไล่ press จริงจังทำให้กองกลางเราเล่นง่ายกว่าทุกครั้งเหมือนเล่นไล่โค้ชเลยอาศัยแต่ลูกความเร็วแรดฟอร์ดกระโชตอบโต้ครั้งคราวเห็นฟันเดอร์เฟนเล่นกระชากผู้เล่นแมนยูหลายคนคาดไม่ถึงรู้ตัวก็โดนยิงนำหนึ่งศูนย์รวดเร็วที่จริงน่าจะชนะมากกว่านี้เมื่อคืนเหลือสิบคนแต่ว่าก็ขอชื่นชมทุกคนใช่แล้วครับก็ เนี่ยฮะเป็นแผนที่ เราเองก็ทำงานหนักนะฮะได้ประตูเร็วเนี่ยมันก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นคุณปิยะบอกว่าเกมนี้เรา press ดีมากไล่กันไม่เหนื่อยอยากให้เป็นแบบนี้ทุกนัดแต่แก้ไขการ press คือการยังมีช่องให้เขาจ่ายบอลง่ายอยู่บ่อยครั้งอืมก็อาจจะ เราอาจจะยังไม่ได้ perfect แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นักนะครับแต่ว่าดูแล้วรูปแบบรูปทรงเนี่ยทำแบบนี้โอเคเราสร้างโอกาสได้เรื่อยๆนะครับในการที่ใช้พลังงานในแดนหน้าเยอะขึ้นแบบนี้นะครับให้เขาเล่นยากคุณวรพจน์นะครับบอกว่าปกติสเปอร์เครื่องร้อนช้ามักเสียประตูต้นเกมบ่อยๆแต่นัดเนี้ยนักเตะไก่มีสมาธิดูมุ่งมั่นตั้งแต่ต้นเกมขอให้รักษา passion แบบนี้ไว้ตลอดนะครับนะฮะสมาธิดีมากนะครับการการที่มุ่งมั่นตั้งแต่ต้นเกมทั้งต้นครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังที่เราได้ประตูเนี่ยมันทำให้เห็นว่าเรามีสมาธิมากกว่าแมนยูเยอะเลยนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ จะบ่นแวร์เนอร์นะครับเออนะฮะ ก็คงจะเป็นความคิดเห็นที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับก็หวังว่าเขาจะกลับมาคืนฟอร์มได้นะครับหลายๆคนที่เคยแย่กว่าเขาเนี่ยมันมีอีกเยอะแยะมากมายผมก็หวังว่าเขาจะกลับมาบางคนบอกว่าโอ้ยเขาทิ้งฟอร์ม นะครับตั้งแต่ไปอยู่เชลซีแล้วที่จริงไม่ใช่นะฮะการมาที่สเปอร์ของเราในคราวที่แล้วฤดูกาลที่แล้วอะในการยืมตัวมาเขาก็ยังมียิงประตูมีแอสซิสต์ที่เราเห็นนั่นแปลว่ายังพอที่จะมีลายนะฮะยังพอมีลายอยู่บ้างนะครับมีการไว้ลายบ้างแต่การที่เขาบาดเจ็บนะ กลับมาในครั้งนี้เนี่ยแล้วก็ประกอบกับเวลาในสนามค่อนข้างน้อยเนี่ยมันก็เลย ยังจูนอะไรกันไม่ค่อยติดนะครับผมว่าถ้าเขามีโอกาสในการลงสนามมากขึ้นก็น่าจะดีขึ้นเกมกับเฟเรนวารอสเนี่ยผมมั่นใจนะครับว่าเขาน่าจะทำได้ดีขึ้นจะมีประตูไหมเนี่ยก็มีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าสเปอร์เนี่ยเป็นทีมที่สร้างโอกาสได้เยอะอยู่แล้วแล้วก็เฟเรนวารอสเองก็คงจะนะฮะต้านทานสเปอร์ได้ยากลำบากเนี่ยนะครับก็มีลุ้นที่จะได้ยิงประตูในนัดนี้ด้วยสำหรับติโมแวร์เนอร์ให้กำลังใจเขากันนะครับให้กำลังใจแวร์เนอร์ด้วยให้กำลังใจสเปอร์ด้วยนะครับผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาว่ากันครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากติดตามเอาไว้ด้วยช่องนี้ช่อง OFFSIDE กด Subscribe ไว้เลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะครับสวัสดีครับ